เนี่ยห้วยตู้2
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ทางวัดใจนะครับ ไม่รู้พี่บ่าวจะไปได้หรือเปล่าเนี่ย
นี่แหละเรานัดกันตรงนี้แหละ <laughs>
ไปกันตรงนี้ใช่ไหมแล้วเรามาเจอกันตรงนี้ใช่ไหม
ตอนนี้เรามาเกี่ยงกันนะว่าใครจะเป็นคนเลือกลายนะครับให้กองแกงนำทางดีกว่าเพราะเขามีประสบการณ์มากกว่าบ่าวแจ็คนะครับท่านผู้ชม <laughs> เข้าตรงนี้เหรอ ทำไมมันให้เราเข้าตรงเนี้ย อย่าพามาทางลัดแบบเกินไปที่ ทางลัดเกินไปมันมักจะทำให้เราขับรถทางถนนไม่ดีนะครับ อันนี้มันเข้าหมู่บ้านเขาแล้วนั้นเนี่ย แล้วตรงนี้มันคือที่ไหน ไม่เคยมา แต่ก็โอเคเลยนะครับ เราก็ได้มาเห็นถนนใหม่ๆ เส้นทางใหม่ที่เราไม่เคยมา โอ้ยถนนเป็นงี้เละป่าวะ ฮะ ถนนทำเหรอ โคลนเปล่า ไม่ชอบเลยนะที่เป็นคนๆเละๆหานี่บ่เฮ้ยมาได้ เมื่อกี้ก็น่าจะไปอีกทางหนึ่ง นี่แหละเส้นทางนั่นแหละครับมันก็จะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเรานะว่าเราจะเลือกทางไหนนะถ้าดวงดีก็เราก็จะได้ทางดีๆไปถ้าดวงไม่ดีวันไหนนะมันก็จะเจอแบบเนี้ย เสียเวลาช่างมันแล้วตรงนี้ก็เป็นทรายอีกอีเหี้ย กูยิ่งเสียวๆอยู่นะเรื่องไอ้ทรายเนี่ย มันคอยจะให้เราปัดอะรถอะ ถนนมันปัดเงี้ยอย่าจมนะเว้ยอย่าจมนะเว้ย โอ้โห เลือกทางผิดก็ผิดอย่างนี้แหละ โอ้ยโอ้ยลื่นเลยกูเอ้ย เกือบอีกแล้วอะ แล้วยิ่งฝนมันตกด้วยนะก่อนมานี่บ่าวแจ๊กมานี่ฝนมันตกอ่ะมันก็เลยทำให้ ดินมันเวลาเราขับย่ำทรายตรงเนี้ยมันก็จะจมแล้วมันก็คอยสะบัดสะบัด ดีนะที่เรามี skill อ่ะ <laughs> แล้วทีนี้จะไปทางไหนล่ะ นี่นี่ นี่โอ้โห มันลำบากสำหรับเบาแจ๊กนะไม่ได้ลำบากสำหรับท่านผู้ชมเนาะแต่เบาแจ๊กมันไม่ค่อยชอบอ่ะ โอ้ยเหงื่อหาแตกเลย โอ้โหถนนอย่างนั้นน่าเหงื่อแตกได้ยังไงวะ ข้างหน้าอย่าเป็นน้ำนะมึง อย่ามีน้ำนะมึง โอ้ย แล้วมันไปทะลุตรงไหนอันนั้นคงเป็นอะไรเขาชีจันเปล่าวะ แล้วมาคนเดียวด้วยนะ โอ้โห นี่ไงอ่างเก็บน้ำอ่ะใช่ไหม มีน้ำอยู่ด้วย เดี๋ยวจอดดูก่อนเถอะ ช้าๆนะครับ ช้าๆนะครับเบาแจ็ค เพราะมันเป็นโคลนอ่ะเราไม่เคยมาด้วยอ่ะ หานี่บ่เฮ้ย โอ้ย เสียวลื่นอย่างเดียวนะครับ โอ้ยหาขอจอดก่อนเถอะ หาดูลายก่อน ลายมันไปทางใดได้ โอ้โหมันลึกเปล่าวะ ไอ้ไทม์ต้องหัวเราะกูแน่เลยไอ้ไทม์ต้องหัวเราะกูแน่เลย โอเคสู้ เย็ดเอ้ย แล้วเส้นชัยจะอยู่ข้างหน้านี่เองเนี่ย โอ้ย โอ้ย ถนนดีๆเสือกไม่มา นัดกันเจอตรงนี้หรือเปล่าวะ มันเหมือนจะไม่ใช่นะใช่หรือเปล่าวะ ไม่เป็นไรเราไปตามไอ้ GPS บอกก่อนก็แล้วกัน ว่า นี่ไงทางนี้ใช่ไหมน่ะ อ่ะแล้วกูขับรถเลยอีก ถนนมันเป็นอย่างเงี้ย เจ้าทามมาถึงยังวะโทรหาเจ้าทามก่อนดีกว่า เพื่อ เจ้าทามมาพอดี ฮัลโหล
เอ้ากำลังจะโทรเบอร์อะไรอยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยกำลังจะโทรหาพอดีเลยเนี่ยอยู่ตรงทางสันเขื่อนตรงเนี้ย
หลงอะดิ
มันเนี่ยมันอยู่ตรงสันเขื่อนพี่จอดแต่พี่มันยังไม่เข้าไปนะเห็นมันมีโคลนอยู่ด้วยเนี่ย
ผมหลงอะดิอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
อ้าวก๋วยเตี๋ยวเหรอไอ้ห่า
ก๋วยเตี๋ยวโคตรอร่อยเลยก๋วยเตี๋ยวเรือด้วย
เออ
ใกล้
ไอ้ห่าชามเชิมเลยก็ไม่มีซื้อมาเผื่อพี่ถุงนึง
ผมอยู่ห่างจากพี่ไม่ถึง2 โลเนี่ยขี่เลยมาหน่อยเดียว
อ่ะเรารู้ได้ไง
เอ้าก็นะถ้าจากที่พี่ปักหมุดไว้เลยมา
อ๋อ จะให้พี่ไปเหรอขี้เกียจไปแล้วว่ะ เมื่อกี้พี่ไปเนี่ยมัน GPS มันพาพี่ไปไอ้ซอยเล็กๆแม่งเจอโคลนเจอทรายแม่งเกือบล้มเสียวชิบหายเดี๋ยวดูขี้เผลอ
<laughs> ไม่มีสิแล้ว
แม่งอีเหี้ยเอ้ยเนี่ยเพิ่งจะออกจากซอยนั่นมาเหงื่อกูแตกหมดเลยอ่ะ เอองั้นเดี๋ยวพี่จอดอยู่ตรงทางเข้านี้แล้วกันเนี่ย
โอเคอีก5 นาทีผมถึงเนี่ย
เออซื้อโค้กไหมพี่ด้วยนะโค้กอ่ะ
เดี๋ยวดูกันนะมีโค้กเปล่าวะ
เออถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรพี่เอาน้ำมา แม่เหงื่อกูแตกเลยมันข้ามทางรถไฟอ่ะปักหมุดนี่แหละมันมาตามหมุดนี่แหละ
เขาขายเป็นขวดแก้ว
อ๋อ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่ะโอเคพี่ไปเถอะ
เออ <laughs> ไอ้ห่านี่เอาก๋วยเตี๋ยวมาล่อกูอีกแล้ว <laughs> ก็ยิ่งอยากกินด้วย เดี๋ยวถ่ายตรงนี้สักหน่อยหนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นบ้านนะครับมันจะมีทางแยกอยู่2-3ทาง ถ่ายยังไงอะ รถจอดตรงไหนได้ตรงนู้นน่ะจุดหมายปลายทางเราอยู่ตรงนู้นนะตีรถนะแล้วก็เลี้ยวซ้าย เดี๋ยวพักก่อนเอาเหงื่อ หายเหงื่อแตกหายให้มันหายก่อน ถ่ายรูปซะเลย นี่ นี่ดูล้อซะก่อน <laughs> เนี่ยเดี๋ยวหาท่านผู้ชมไม่เชื่อนะเนี่ยดูดิโคลนทั้งนั้นเลยอ่ะ โอ้โหสภาพรถ ฮะรถฮะโอ้โหดูดิ เนี่ยขี้โคลนเข้าไปตรงเนี้ย ฮานี่เฮ้ยแต่คงไปได้เมื่อกี้มันก็ถนนเป็นแบบเนี้ย ไปได้อยู่นะ เดินซ้าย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  เดี๋ยวให้เจ้าทามนำทางดีกว่าเราตามลายเจ้าทาม อ๋อคิดว่าเมื่อก่อนนะ มันเข้าใช่เข้าตรงนี้หรือเปล่าไม่รู้ลืมละ อ้าวจะพูดอะไรลืมเลย สาธุ ถ้าถนนหนทางมันเป็นอย่างนี้นะมันก็ต้อง อะไรอ่ะ ยังไม่ค่อยมีคนมาเที่ยวช่วงเนี้ย นู่นละหนูนู่นของแก๊งออนทัวร์นะครับ มาต่างคนต่างหลงนะครับ เนี่ย
เอามันเข้าตรงนี้เหรอพี่
ไม่รู้อะเจ้าสงสัยตรงนี้แหละเนี่ยห้วยตู้สอง
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ทางวัดใจนะครับ ไม่รู้พี่บ่าวจะไปได้หรือเปล่าเนี่ย
นี่แหละเรานัดกันตรงนี้แหละ
ไปกันตรงนี้ใช่ไหมแล้วจะมาเจอกันตรงนี้ใช่ไหม
<laughs> ตอนนี้เรามาเกี่ยงกันนะว่าใครจะเป็นคนเลือกลายนะครับให้กองแก๊งนำทางดีกว่าเพราะเขามีประสบการณ์มากกว่าเบาแจ็คนะครับท่านผู้ชม
รถไม่ยังไม่มาไปอีกแล้ว
<laughs> ไอเกดโอเคเปล่า เนี่ย
ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
<laughs> เดี๋ยวนะกุญแจวิวไหนวะ ไม่รู้เรามาแล้วอ่ะ
ไม่ได้กลัวรถล้มนะ กลัวตกขี้ตม
โอเคครับป่ะเราลุยนะครับ ช่วงวัดใจแค่500 เมตรนี้เองนะครับ กองแก๊งออนทัวร์ไปแล้ว อย่าไปทางนั้นสิ แต่ถนนมันก็แข็งอยู่นะครับแต่มันแบบกรวดเป็นกรวดเล็กๆอ่ะ ผ่านตรงนี้ได้ผ่านตรงนั้นได้โอเค เนี่ยครับแต่บรรยากาศตรงเนี้ยตรงอ่างน้ำตรงน้ำมันสวยอะครับ <laughs> มา ผ่านมาแล้วนะครับผ่านมาด้วยดีนะครับท่านผู้ชม อ๋อมีเขามีตกมาตกเบ็ดกัน ถ้าถนนถ้าสถานที่มันกลับมามีการท่องเที่ยวนะ มันก็จะถนนมันก็จะดีเนาะเราสังเกตดูตรงเนี้ยแต่ตรงนี้นะถนนมันไม่ค่อยดีแสดงว่าเขาก็ยังคงจะ ไม่นิยมอ่ะแต่สมัยก่อนนะคนนิยมเยอะมากเลยนะครับ ตรงป่าตรงนี้เขาน่าจะตัดแน่ๆตรงนี้แหละแน่นี่แหละ นี่แหละ ถ้าเดี๋ยวพี่จอดตรงนู้นดีกว่านี่ใบไม้มันหล่นเยอะ นี่แหละเมื่อก่อนคนเยอะมากเลยอ่ะที่เหมือนในรูปอ่ะที่พี่ส่งให้อ่ะ เมื่อก่อนคนมาเที่ยวตรงนี้เยอะเยอะ พูดแล้วพูดอีกว่าเยอะเยอะเนาะ
รถไม่ดับ ไอ้นาทีชอบนะเนี่ยมานี่ปุ๊บเลยนะเนี่ย
เรียกมาดิ เรียกมาดิ
ไม่มาหรอก
เนี่ย เห็นป่ะ โอ้โห เนี่ยเมื่อก่อนนะคนนะเขาจะสไลเดอร์ตรงเนี้ยตรงนี้ไม่มีเลยนะขยะมันจะปีน้ำเขาจะปล่อยน้ำมาเยอะเลยนะแล้วตรงเนี้ยจะเอาสไลเดอร์ตูดลงตรงเนี้ย โอ้เสียดายอ่ะ เสียดายกับบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติ เนี่ยเมื่อก่อนตรงเนี้ยมันไม่มีเลยนะมันจะน้ำเยอะเลยนะน้ำมันจะไหล สไลด์กันมาเพราะ
มันมีพวกหญ้าอันนั้นกั้นไว้ไงเอาโดดเลย
<laughs> เพราะตรงพื้นนี่มันเป็นอะไรอ่ะไอ
ขีดตะไคร่
ตะไคร้ ตะไคร่ตะไคร่เลยนะ
มันไม่มีคนเล่นเนี่ยน่ะเมื่อไอ้มันกั้นทางน้ำไง ไอ้พวก
ใช่
ไปแล้ว